มันผิดอะไร มันมันมันเดือดร้อนใครหรือยังไงไม่เข้าใจ ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนโมไม่เข้าใจคอมเมนต์นี้ แต่โมเดานะ ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ใส่แบรนด์ คงไม่กล้าออกจากบ้าน ตอนแรกก็คือแบรนด์อะไรวะ แล้วก็มาคิดได้ว่า อ๋อ เขาต้องหมายถึงแบรนด์แน่ๆค่ะ อันนี้คุณพี่คนนี้เขามาจากคลิปที่โม โอ โอ ที ดี นะคะ ว่าแบบมาลดีฟใส่อะไรบ้าง แบรนด์อะไรบ้าง อะไรอย่างงี้ ซึ่ง ทำไมอ่ะ มัน มันผิดอะไร แล้วก็โมก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า โอ้โห แบรนด์เนมจ๋าตลอด บางแบรนด์ที่โมใส่ก็คือของเพื่อนโม ซึ่งโมก็ต้องช่วยกันทำมาหากินเพื่อความเจริญรุ่งเรืองถูกไหม แล้ว มัน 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 มันเดือดร้อนใครหรือยังไงไม่เข้าใจ ก็เลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะว่า ถ้าเหงาก็คุยกับเพื่อน เอ้ย แต่โมชอบคุยกับชาว ติ๊กต็อก นะ เวลาโมเหงาอะ แต่คนนี้เขา เขาเหงาแหละ เขาต้องคุยกับเพื่อน
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ